โอเค ห้องนี้น่าจะจบบทที่1แล้วนะ คุณครูจะขึ้นบทที่2นะคะ บทที่2เรื่องที่2นะคะ หน้าที่16เรื่องหลักธรรมของศาสนานะคะ หลักธรรมของศาสนา มาดูหลักธรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนากันก่อนเลย หลักธรรมแรกก็คือ หลักศรัทธา4นะคะ เป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผล จะมีทั้งหมด4ประการ ประกอบไปด้วยค่ะ 1 เชื่อกรรม เชื่อกรรมคือการกระทำ เชื่อว่าการกระทำเป็นเหตุทำให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ 2 เชื่อผลแห่งกรรมค่ะ เชื่อว่าการกระทำต่างๆล้วนส่งผลต่อผู้ปฏิบัตินะคะ 3 ค่ะ เชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนเอง หมายถึงสัตว์ต่างๆล้วนมีการกระทำที่ได้ปฏิบัติไว้ โดยเจตนาและไม่เจตนาก็ตามนะคะ 4 ค่ะ เชื่อพระปัญญาและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า หมายถึงพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองนะคะ ต่อมาหน้าที่ 18 หลักโอวาท3เป็นหลักหัวใจสำคัญของหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเลยนะคะ อันนี้ หลักโอวาท3มีทั้งหมด3ข้อ ข้อแรกคือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง คือการรักษาศีลนั่นแหละลูก รักษาศีล5 1 ไม่ฆ่าสัตว์ 2 ไม่ลักทรัพย์ 3 ไม่ประพฤติผิดในกาม 4 ไม่พูดเท็จและ 5 ไม่ดื่มของสุราไม่ดื่มสุราและของมึนเมานะคะ แล้วก็อบายมุข อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้าม อบายมุขคือสิ่งที่ต้องห้าม เบญจศีล5คือสิ่งที่ควรปฏิบัติ อบายมุข เป็นหนทางแห่งความเสื่อม ทำให้ชีวิตเราเสื่อมเสียไปในทางที่ผิดนะคะ มีอะไรบ้าง 1ค่ะ เป็นนักเลงผู้หญิง หมายถึงคนเจ้าชู้นะคะ 2 เป็นนักเลงสุรา หมายถึงการชอบดื่มของมึนเมา 3 เป็นนักเลงการพนันค่ะ พวกที่ชอบติดการพนันนะคะ 4 คบคนชั่วเป็นมิตร หมายถึงว่า คบเพื่อนที่ไม่ดีแล้วเพื่อนก็จะนำพาสิ่งที่ไม่ดีมาสู่ตัวเรานั่นเองนะคะ โอวาทข้อที่2ค่ะ การทำความดีให้ถึงพร้อม ก็จะประกอบไปด้วยเบญจธรรม เบญจธรรมนี่คือสิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัตินะคะ ต้องมีความเมตตา รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น 2 มีสัมมาอาชีวะ จะต้องประกอบอาชีพที่สุจริต 3 สำรวมในกาม ต้องเป็นผู้ที่รู้จักพอนะคะ 4 ค่ะ มีคำสัตย์พูดความจริง ไม่พูดโกหกนะคะ 5 ค่ะ มีสติสัมปชัญญะนะคะ ในอคติ4คือความลำเอียงอันเนี้ยไม่ควรทำนะคะเป็นสิ่งที่ต้องห้ามไม่ควรทำประกอบไปด้วยฉันทาคติลำเอียงเพราะรัก เคยไหมวัยรุ่นเคยไหมลำเอียงเพราะรัก โทสาคติค่ะลำเอียงเพราะโกรธ โมหาคติค่ะลำเอียงเพราะหลง พยาคติคือลำเอียงเพราะกลัวนะคะอ่ะ ต่อมา โอวาทข้อที่3โอวาทข้อที่3คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ก็คือการฝึกนั่งสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆการมีสตินะคะการสวดมนต์ไหว้พระ การแผ่เมตตานะอันนี้คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง ทีนี้ ครูจะให้นักเรียนทำหน้าที่20หน้าที่20นะให้นักเรียนตอบว่าถูกหรือผิดนะคะ ลองตอบมานะข้อที่1เบญจศีลคือสิ่งที่ควรปฏิบัติส่วนเบญจธรรมคือสิ่งที่ควรละถูกหรือผิดคะ ถูกหรือผิดเอ่ย ข้อนี้ ผิดนะคะ ข้อที่2ค่ะอิทธิบาท4สามารถนำมาเป็นแนวทางการเรียนให้สำเร็จลุล่วงได้ข้อนี้ถูกหรือผิด ข้อนี้ถูกนะคะข้อที่3ค่ะอบายมุข4เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรทำควรทำไหมอบายมุข ไม่ควรทำนะคะข้อนี้ผิดนะคะ ต่อมาข้อที่4พระพุทธศาสนาสอนให้นับถือพระเจ้าองค์เดียวไหม พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้นับถือพระเจ้าองค์เดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ข้อที่5การศึกษาหาความรู้เป็นหลักธรรมหนึ่งในพระพุทธศาสนาข้อนี้ถูกนะคะ ข้อที่6ค่ะความลำเอียงเกิดขึ้นได้เพราะความกลัวนะคะข้อนี้ก็ถูกเช่นกันต่อมา ข้อที่7ละเว้นจากการพูดปดเป็นข้อปฏิบัติในเบญจศีลถูกไหมคะ ถูกนะคะข้อที่8ถ้าเราไม่เอาใจใส่ในงานที่ทำก็จะทำให้งานนั้นออกมาไม่ดีข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ ถูกนะคะข้อที่9เราควรคบเพื่อนที่ไม่รักษาศีล5เพราะจะได้ช่วยเขาให้พ้นจากทุกข์ข้อนี้เป็นยังไง ผิดไหมผิดนะคะข้อที่10ค่ะการเล่นการพนันทำให้ชีวิตได้รับความทุกข์ถูกไหมคะ ถูกนะคะ ทีนี้ การบ้านที่ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่20กับหน้าที่21นะคะ จะให้นักเรียนทำหน้าที่20กับหน้าที่21สำหรับนักเรียนป .5/1 ในวันนี้จะสั่งงานแค่2หน้าเท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคาบต่อไปนะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ